ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่กวง วัดหนองไหหรือว่าท่านกวง วัดหนองไหแห่งสปป.ลาวนะ ถือว่าเป็น พระผงดวงเศรษฐีที่ออกแบบมาได้สวยงามและก็รู้สึกได้ถึงความแข็งแรงของพระนะเห็นไหม หลวงปู่กลวงเป็น ลูกศิษย์ลูกหาสายสายสมเด็จรุ่นเนาะรุ่นนี้เสก ที่วัดป่าหนองลมด้วยนะแล้วก็ ตอนพุทธาภิเษกอัน เหมือนว่าจะมีพระอาทิตย์ทรงกฎด้วยนะแล้วก็เสกเดี่ยวอีกทีที่ วัดหลวงปู่กลวงหลวงปู่กลวงอธิษฐานจิตนะ ถือว่าองค์พระออกแบบมาได้ได้สวยงามนะขนาดพอดีแล้วก็รู้สึกได้ถึงถึงความความแข็งแรงนะ เห็นไหม ด้านหลังก็จะออกแบบมาได้ สวยงามนะแล้วก็คมชัด ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดหนองไฮสวรรณเขต มุกดาหาร ดวงเศรษฐีลำซำ สร้างบารมี ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงปู่กวง สุ สุรสุรสุรโสสุรโยสุรโยใช่ไหม เห็นไหม ก็มีหลายสองสี่ห้าหกเจ็ดองค์นะเอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน แล้วก็มีข้อมูลดีๆที่น่าสนใจนะก็คือว่าหลวงปู่กวงนั้นท่านมีอายุร้อยร้อยกว่าปีนะน่าจะถึงร้อยยี่สิบปีนะ ท่านมรณภาพเมื่อเมื่อไม่นานนะประมาณ สามสิบ ปีก่อนนะ สามสี่ ปีก่อนถือว่า เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์สายสมเด็จรุ่นนะ แล้วก็มีเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจนะก็มีสายจับพลังนะที่อ่านดูพลังพุทธคุณได้นะ ก็เข้าไปดูนะก็ปรากฏว่าท่านเสกเสกแรงนะเสกแรงมากนะเสกเหมือนหลวงปู่หมุนนะเสก คล้ายๆกับหลวงปู่หมุนนะเสกแรงคล้ายๆกับหลวงปู่หมุนนะแล้วก็มีครูบาอาจารย์สายสมเด็จรุ่นมามาร่วมเสกช่วยเสกนะ ถือว่างดงามน่าเก็บน่าสะสมนะเป็นครูบาอาจารย์ที่ มีเมตตานะสำหรับวัตถุมงคลของท่าน คนที่เอาไปใช้ก็มีประสบการณ์มากมายนะทั้ง โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะแล้วก็ โดยเฉพาะโชคลาภนี่จะเด่นมากนะสำหรับพระผงดวงเศรษฐีนะ เห็นในกลุ่มแบบนี้ก็มีถือว่ามีประสบการณ์ การมากนะ วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีนะเอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันถือว่า ถือว่ายินดีนะ ถือว่าในอนาคตภายภาคหน้านะถ้าใครมีรุ่นนี้ มีหรือว่าเห็นนะ ก็จะได้รู้เรื่องราวข้อมูลนะเป็นว่าครูบาอาจารย์ท่านไหนขององค์ไหน สร้างนะเป็น ผงดวงเศรษฐียาท่านกวงนะ น่าจะมีอยู่หกเจ็ดสีนะเท่าที่เคยเห็น เนื้อแพงๆหน่อยก็จะเป็นเนื้อน้ำพีนะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชานหมากนะ เห็นไหมมันโฟกัสไม่ค่อยดีนะโทรศัพท์ผม อ่าเอาเป็นว่าวันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ยินดีนะเอาเอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน เห็นไหมด้านข้างก็จะเขียนหมายเลขกำกับไว้อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะ คมชัดแล้วก็ขนาดพอดีนะพอดีนะ น่าจะใหญ่กว่าหลวงปู่หมุนนิดนึง แต่ก็ถือว่าพอดีนะรู้สึกได้ถึงความแข็งแรงขององค์พระนะ ออกแบบมาได้ขนาดขนาดพอดีนะผมว่าขนาดพอดี วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เอามาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พระเครื่องเรื่องเล่าของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ